ครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้อง
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้กับสิมายามมันรอบกับพรานสักคือเก่าเนาะครับ
ครับผม
มาหาอยู่หากินอยู่แม่น้ำสวยเฮานี่แหละครับพี่น้อง
ครับ <laughs>
มื้อนี้ก็สิฟ้าสีครึมๆเนี่ยครับพี่น้องก็ยังฝนสิตกนี่แหละครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะครับเดี๋ยวพยายามรอบกันเนาะครับว่าสิได้ปลาบ่เนาะครับมื้อนี้
ครับมายามรอนกันนะครับผม ไปครับ
ไปครับไปกับพรานสักกันไปครับพี่น้อังไปหลังแรกแหกมันกันเนาะครับ
คร บมายามรอนกันนะครับพี่น้อง
<laughs> นี่แหละครับหลังแรกแหกมัน
ครับพี่น้องมาลุ้น ยามรอบหลังแรกครับ
หลังแรกก่อนเนาะครับมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ามื้อนี้อันฟ้าสีครึมครับเพราะว่าวันนี้อันฝนตกนะครับพี่น้อง พรานสักว่าปลาทรงสีหาวๆซะครับเลยลงมายามเบิ่งรอบนะครับ ได้หอยก็จะเอาหอยเก่านะครับได้ปลาก็มันก็ โชคดีแล้วครับมื้อนี้คันได้น้ำก็ได้ หาลุ้นกันเนาะครับพี่น้องฮันมาแล้วครับโอ
ครับหลังแรก้แหกหมานครับพี่น้อง
แหกมันอีกแล้วครับ
ปลาคอครับ
โอ้ปลาคอครับพี่น้อง
ครับผม
นี่แหละครับ โอ้ปลาหาวอีหลีเนาะ
<laughs>
พรานสักว่าคันฝนตกนี่มันปลาหาวปลาเขาอยู่ครับพี่น้อง
ครับผม ครับมาลุ้นน้ำกันเนาะว่าจะได้ หมานบ่มื้อนี้
หามาลุ้นกันนะครับพี่น้องขนาดหลังแรกก็แห้งมันแล้วครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวปลาเขากันนะครับโอ้ใส่กำลังงามเลยครับปลาคอตัวนี้
ครับ ครับ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันอีกเนาะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเลยครับแล้วครับเมื่อนี้ก็เลย ฟ้าสีครึมนะครับเมื่อนี้ <laughs> โอ้ปลาหาวอีหลีเนาะพันศักดิ์ครับ
ครับผม มื้อนี้ ป่าเพิ่นจะเริ่มมาหากินครับ
เอา หลังแรกแหกมาหลังต่อไปต้องมาแล้วเนาะครับ <laughs> ไปครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันอีกนะครับ ไปครับพี่น้องครับ
ครับพายเรือไปน้ำกันครับนั่ง
มื้อนี้ก็ฟ้าสีครึมแน่เนาะครับ
นั่งเรือ
เสียงอาจจะมืดแน่นะครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องพันศักดิ์มันก็จะพายเรือพร้อม
ครับผม มานั่งเรือเล่นน้ำกันครับ
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่ก่อนละครับ หลังแรกแหกมันแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปเนาะครับ
ครับผม
นะครับพี่น้องนี่ครับอีกหลังหนึ่ง
มาครับ
เดี๋ยวพรานศักดิ์กำลังจะเข้าไป
มาลุ้นน้ำกันนะครับ
ยกเบิ้งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันเนาะครับพี่น้อง
ว่าจะมีหอยมีป่าบ่
สิมานบ่มื้อนี้ ป่ากระทรงหาวๆครับเพราะว่าฝนตกนะครับพี่น้อง แต่ว่าหลังแรกแหกมันแล้วครับพี่น้องเขาก็ได้ <laughs> สิมานอีกบ่เนาะ นี่นะครับหากินแบบบ้านๆเขาเนาะครับเนาะ เขาบ่ครับโอ้ได้หอยเชอรี่ครับหลังนี้
อืมมีหอยครับปลาเบี้ยวครับมีหอยสามหน่วยครับพี่น้อง
นะครับอันสักมันก็ได้หอยครับ
หอยสลีเนาะครับเนาะ
โอ้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่น้ำสวยนี่สะอาดนะครับพี่น้อง
หอย
หอยขาวเป็นตะกินนะครับ ไปครับเดี๋ยวยามเขายามหลังต่อไปนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องนี่ครับอีกหลังหนึ่ง
ครับผม <laughs> มาครับมาเบิ่งป่าน้ำกันครับพี่น้อง
ครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเนาะครับ
ป่าเลยอ๋อมีนักเขาบ่นอหลัง
พานสักคนยกกันเบิ้ง หมานมาเนาะหลังนี่ นะครับหาอยู่หากินครับเขาก็มือหมานมือประมาณนะครับ โอ
ครั้บหอยสองหน่วยครับ
ได้หอยอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ
หอยเชอรี่เนาะครับ
ยังใหม่เขาก็ได้หอยอยู่ครับพี่น้อง นี่นะครับพันศักดิ์วันที่ใส่รอบใบเลาะนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ ครับอีกครั้งหนึ่งครับ
รอบตะลิมฟัง นี่ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันเนาะครับ มาครับพี่น้องนะครับพันศักดิ์วันลงไปยามกันแล้วครับครับพี่น้องอีกหลังหนึ่ง
มาครับ ครับมาลุ้นน้ำกันเนาะครับ
ครับ พันศักดิ์มันดึงขึ้นมาเบิ้งครับพี่น้องนะครับ เขาว่าเนาะมันมาเนาะหลังนี่
โอ้โห โอ้เขาอยู่ครับแต่ว่า
โอ้เขาเยอะครับพี่น้อง
ตายแล้วครับ
เป็นปลาอย่างเนาะเนี่ยนะครับ อู
ครับ
้
ครับเพิ่นจะ
ปลา ปลาไข่ไงครับปลาโดไงครับพี่น้อง
ครับผม
ปลาติโต โอ้แต่มัน
ครับเพิ่นดินลายจน
มันตายเนาะ
ง่าเพิ่นติดครับ
โอ้นะครับดินลาย โอ้ใส่ไงเลยครับคุณครับพี่น้อง มีปูพร้อม
ครับผม
<laughs> หอยกับเขาหลายครับ
โอ้ ครับ
อ
เพิ่นืจะเข้ามา
มเขาสองตัวครับพี่น้องผมนะมันกินกันนะแม่นนะ
ครับเพิ่นจะเข้ามากินปลาเนาะครับ
นะครับปลาตัวนี้จนเละเลย
จะมีปลา ครับ
ปลาดูไงครับพี่น้องปลาไข่ เอาครับแต่เขาก็เฮ็ดกินได้ครับเพราะว่าปลายังบ่ได้นั่นเนาะครับปลาน่าจะ โอ้ครับพี่น้อง ใส่ไงเลยครับเอาถือว่าหมานแล้วครับพี่น้อง ในหอยพอมีครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง
ครับผม
ไปครับพี่น้องเลาะไปอีกครับ นี่แหละครับอาสาปฏิใส่รอบไปเลาะไอ้ตะลิมฟังนี่แหละครับ
ครับ
เบื้องหลังต่อไปนะครับสิหมานบ่เนาะ โอ้ตกยากนี่พนันตายครับพี่น้องมันดิ้นหลายให้มันแต่ว่าแบบ ปลาน่าจะบ่ทันนั่นนะครับ
น้ำตอนนี้ฝนมันตกแห้งน้ำกับวันขึ้นหลายครับบาเบียวครับ
ครับ
น้ำขึ้นจักหน้อยครับ
น้ำขึ้นจังน้อยนี่แห้งปลาแห้งหาวเลยครับพี่น้องแห้งจะเข้าดี นี่นะครับพี่น้องก็มีมือหมานมือบ่หมานนะครับอายุหากิน <laughs> ถือช่วงปลาเข้าดีก็โห
ครับ
พานศักดิ์เพิ่นว่ากันน่าจะได้อยู่นะครับ อ่าครับพี่น้องลุ้นกันปะ มาครับมาลุ้นกันครับพี่น้อง
มาครับพี่น้อง เปิดมาอีกวะน้อรอบนี้
หมานมาเนาะมื้อนี้
อู้
เขาบ่ครับหอยบ่ครับ
หอยสลีครับบาเบียวคร้ับ
โอ คุณครับพี่น้องได้หอยไปลาบไปก้อยครับ
ครับ ครับผม
เอามื้อนี้เขาก็ เป็นปลาคายปลาคอนะครับพี่น้อง
ครับ
ก็ได้หอย
ติดตามลุ้นไปน้ำกันเนาะครับว่าจะได้ปลาอย่างครับ
ครับเดี๋ยวลุ้นไปนำกันนะครับพี่น้อง มีช็อตเด็ดๆอีกบ้างนะครับ ปลาก็มี
ครับผม
ใส่ใหญ่อยู่นะครับพี่น้องคันเปิ้นเข้าอะไรเพราะว่าเป็นแม่น้ำใหญ่อยู่นะครับ
ครับ
ไปครับเดี๋ยวพันศักดิ์มันก็ใส่ไปคือเก่านะครับ นี่นะครับใส่แบบง่ายๆจุ่มไปเลาะริมฝั่งนี่แหละครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปเนาะครับ มาครับพี่น้องนี่ครับอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวพันศักดิ์มันจะยกขึ้นเนาะครับ เขาบ่ครับ
โอ้มีแต่หอยค้รับ
โอ ได้หอยครับพี่น้องนี่ครับ หอยเชอรี่นะครับไปลาบไปก้อยครับพี่น้อง
<laughs> ครับผม
นี่นะครับไปครับหลังต่อไปเนาะครับ มาครับพี่น้องนี่ครับอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง
ครับมาครับ <laughs> มีอย่างน้อมีป่าหรือหอยน้อ
มันมาเนาะหลังนี่ ชุบโอ
หอยเขาอีกแล้วค้รับ <laughs> ครับขนาดนี้ครับ
หอยเชอรี่ครับพี่น้องคุณนะครับ หลายหน่วยครับสิบกว่าหน่วยหมดแล้วครับ
ครับผม
ครับได้หอยละไปครับพี่น้องเดี๋ยวเขายำหลังต่อไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวรุ่นไปน้ำกันเนาะครับ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ ยามมื้อเช้านะครับ
ครับผม
มื้อนี้ฟ้าก็สีครึ้มแน่เนาะครับพี่น้อง
ครับพายุเข้าครับ
ภาพอาจจะ
เนาะ
มัวๆแน่เนาะครับ คันฝนตกนี่ปลายังหาวเนี่ยครับพี่น้อง
ครับ
ไปครับลุ้นไปน้ำกันเนาะครับ มาครับพี่น้องมาลุ้นกันครับนี่ครับอีกหลังหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวพันศักดิ์มันยกขึ้นมาเบิ่งนะครับ มีป่ามีหอยเขาบ่น้อในหลัง นี่ครับ
เสียงดังแล้วครับบ่าวเบี้ยวครับ
โอ้โห
หอยครับ
หอยครับ อ้าวโอ้หอยเชอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
งามเลยครับ
ครับ
เอาได้หอยนี่เขาก็เอาไปลาบไปประกอบอาหารก็ได้กันครับ
ครับผม
เอาไปต้มกับตำฮุงหรือว่าเอาไปก้อยนะครับพี่น้องก้อยหอยเชอรี่นี่สุดยอดละ นี่ครับเดี๋ยวมาจากบันเทใส่นะครับ นะครับเดี๋ยวเขารุ่นมันดีครับยังหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง <laughs> มาครับพี่น้องมาลุ้นกันดีคร
ครั
บั
บ
นี่ครับหลังหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวพันศักดิ์มันจะ
มีอย่างบ้านนอกครับ
ยกขึ้นมาเบิ้งเนาะครับมีปลามีหอยเขาบ่เนาะหลังนี้ก็ได้ โอ้หอยเชอรี่ครับพี่น้อง
มีอยู่ครับปลาไหลครับพี่น้อง ครับ
นี่ครับได้เยอะครับนะครับ ห้าหกหน่วยครับ
ครับผม
ครับหอยเขาก็จะเอาไปลาบไปก้อยนั่นแหละครับพี่น้อง
ครับ
อันได้หลายก็ เขาก็เอาไปขายน้ำเนาะครับ
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
<laughs>
อย่างหน่อยก็มีนี่แหละครับพี่น้องบ่ผิดหวังแล้วครับมื้อนี้
ได้สองตัวแล้วครับน้อง
ปลาคายใหญ่กับปลาคอแล้วครับสองตัวแล้วนะครับพี่น้อง อืออันนี้มัน ตายก่อนครับพี่น้องครับมัน ยังบ่ตายนี่โอ้คือจะดิ้นเน่าๆพุ่นนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันอีกเนาะครับ
ครับไปครับ
เดี๋ยวถ้ามีซอสเด็ดๆอีกครับ มาครับพี่น้องมาลุ้นกันอีกคัรับนี่ครับหลังหนึ่ง
ครับคร บ
อืม ครับหมานมาเนาะหลังนี่ หอยเขาปูปลาเขามาเนาะโอ้หอยเชอรี่ครับพี่น้อง
<laughs> ครับ
อ่าติโตหลังนี้ครับคุณนะครับ
มีหอยครับ
สุดยอดเลยครับหลังนี้ก็ได้ มาแล้วครับมาแล้วหอยสลีกับเขาหลายอยู่ครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องบ่ปลากับหอยนะครับ เขาเยอะพอได้เยอะครับ
ครับผมหาอยู่กินหากินง่ายเนาะครับเนาะบ่าวเบี้ยวครับ
<laughs> ทางบ้านบ่าวเบี้ยวก็ พอได้หาอยู่หากินอยู่ครับก็มีแม่น้ำให้พอได้หาอยู่หากินนั่นแหละครับ
ครับผม หาปลาหาหอยหาปูไปเนาะ
ครับมือมันก็ได้หลายขั้นช่วงปลาเขาเนาะครับ ช่วงที่ก็พอได้อยู่ได้กินนั่นแหละครับพี่น้องหาพอได้อยู่ได้กิน พาพี่น้องมาชมบรรยากาศพร้อมนะครับหากินแบบวิถีอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาลุ้นหลังต่อไปเนาะครับ
ครับ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาลุ้นกันอีกเนาะครับ นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเฮามายามมันเบิ่งฟังนี่เนาะครับ
ครับ
พานศักดิ์เพิ่นจะใส่ไว้เลาะอันตะลิมมันฟังนี่ครับใส่ฟังนั่นแล้วก็เฮาก็จะมา ใส่เพิ่นใส่ฟังนี้พร้อมเนาะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นครั้งนี้กันเนาะครับว่าสิหมานบ่บัดนี้ <laughs>
ครับ
ได้หอยได้หลายก็ คักคือกันล่ะครับพี่น้อง
ครับ
พอได้ก้อยได้นั่นอยู่ครับ จะลุ้นไปนำกันเนาะครับโอ้ฟ้าก็สีครึมๆนะครับมื้อนี้ก็ได้ มาครับพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นกันครับนี่ครับหลังหนึ่งครับ
มาครับ
ครับเดี๋ยวพันศักดิ์เพิ่นจะเข้าไปยกให้เบิ่งเนาะครับ
มาจามรอบนำบ่าวพันศักดิ์นะครับ
<laughs> มาลุ้นกันนะครับว่าสิมานบ่หลังนี้ก็ได้ หอยเชอรี่เขาหลายๆนี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วครับบ่าวเบี้ยวค้รับ <laughs> ครับ
โอ นี่ครับได้ทั้งปลาทั้งหอยเลยครับรอบนี้
นี่จะเป็นปลาสูตรครับพี่น้อง
อันนี้เป็นปลาสูตรเนาะครับโอ้อ่ามันแล้วครับ
ครับผม หอยพร้อม <laughs> ครับเดี๋ยวบ่าวพันศักดิ์จะเอาปลาใส่กันนะครับ
ครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพาศักดิ์เพิ่นจะเอาปลาออกให้เบิ่งนะครับ ปลาสูตรครับพี่น้อง ใส่กำลังงามเลยครับโอ้นะครับ
ครับผม
ได้ทั้งปลาทั้งหอยครับหลังนี่มานมานเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราลุ้นกันอีกเนาะครับ
ครับ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นกันอีกเนาะครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศก็ได้อยู่ทางซอยบ้านบ่าวเบี้ยวนะครับ มื้อนี้ก็ฟ้าสีครึมแน่เนาะครับอากาศกำลังดี ลมเย็นวีวีเลยครับมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังอยากหลายหลังอยู่ครับ นะครับพี่น้อง
ครับผมมาครับมายามรอบน้ำกันครับพี่น้อง
ยามรอบนะครับน้ำพันศักดิ์บ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง
ครับ
ปึ๊บโอ้้หอยเชอรี่ครับพี่น้องคร
โอ ครับหอยเชอรี่ <laughs> คัรับผม
บ ครับเดี๋ยวหอยยามหลังต่อไปครับหลังนี้ก็หัอยเข่าไหลอยู่เนาะครับพี่น้อง
คร บ
หอยมีแต่หน่วยงามเลยครับใส่งามเลยหอยเฮาก็ได้หอยเชอรี่ครับ
<laughs> ครับ
ไปครับเดี๋ยวพันศักดิ์เพิ่นปลดหอยกันนะครับ ครับพี่น้องนี่ครับหลังหนึ่งครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันนะครับมันบ่
ครับมาลุ้นกันครับ
โอ้ปลาตินอยู่ในกระตาครับ ชูโอ้หอยบ่ครับ
ครับจะเป็นหอยสลีครับ
โอ้ หอยสลีครับพี่น้องนี่ครับ โอ้เขาไหลเยอะครับพี่น้องหอยสลีกันเลย เขาได้ก้อยเยอะแล้วครับ นะครับเดี๋ยวเราลุ้นหลังต่อไปนะครับ
ครับผม
มาครับพี่น้องมาลุ้นกันอีกครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวพาสักคนยกให้เบิ่งนะครับมีหยังเข่าปะ มีหอยมีปลาบ่เนาะหลังนี่ ชุบ
อืมหลังนี้บ่มีแน่
โอ้หลังนี้บ่เข้าเลยครับพี่น้อง อ่าหลังต่อไปนะครับ
ครับ
มาครับพี่น้องนี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ ใกล้ฮอดละเดี๋ยวพันศักดิ์เป็นลงไป ยกขึ้นเบิ่งเนาะครับว่ามีหยังเข้าบ่ มาลุ้นน้ำกันนะครับนี่ครับหลังหนึ่ง มาครับพี่น้องลุ้นน้ำกันันะครับหมานบ่เนาะมื้อนี้
คร บ <laughs> ตื่นไหมไหม
มีหยังเข้าบ่ครับ
ครับมีแต่หอยครับบาเบียวคร้
โอ หอยเชอัรี่ครับพี่น้องป่าบ่เข้านะครับแต่ว่าหอยเข้าอยู่ครับ
บ หอยคือเก่านะครับ
ไปครับหลังต่อไปครับพี่น้อง <laughs> ไปครับพี่น้องนี่ครับ เราพันศักดิ์ไปกันเหลืออีกหลังนึงเนาะครับพี่น้องนี่ครับหลังสุดท้ายละ มื้อนี้ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราลุ้นกันครับหลังสุดท้ายจะแหกมันบ้า <laughs> สุดท้ายมันมันเด้อเนี่ยเด้อ
มาครับ
นะครับกับพอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องมือมันมือบ้ามัน มือปลาเขาก็ได้หลายนะครับพี่น้อง มาครับลุ้นน้ำกันครับ มียังเขาบ่ครับปานสักครับ
หอยครับ
โอ้ได้หอยเยอะครับพี่น้อง
สามหน่วยครับ
ครับผม นี่แหละครับมื้อนี้ก็ กับพันศักดิ์ก็มายามรอบนะครับพี่น้องอยู่แม่น้ำสวยเขาคือเก่านี่แหละครับ มื้อนี้ก็บ่ผิดหวังครับพี่น้องก็พอได้หอยก็หอยก็พอได้ลาบนะครับ
ครับ
ปลาก็ได้ สองสามตัวอยู่นะครับพี่น้องได้ปลาใหญ่ๆเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลสรุปกันอีกแค่นึงนะครับ
ผม
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ้านก็จะฝากพี่น้องไปทำนี้เนาะครับมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินกับพันศักดิ์เนาะครับมายามรอบคือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับผลงานเขามื้อนี้ครับก็จะมี ปลา ปลากายนะครับอันบ่เป็นปลากายปลาโดนะครับพี่น้องปลาโดละ
ครับปะโด
ครับปลาโดแล้วก็ปลาคอนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะมีปลาสูตรน้ำเนาะครับพี่น้อง
ครับแล้วก็
นี่ครับหอยเฮานะครับหอยก็ได้เครื่องถังอยู่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ครับ
ครับ
บ่ผิดหวังครับก็พอได้อยู่ได้กินเนาะครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก็จะฝากพี่น้องไปสำเนียงเนาะครับจังใดก็ฝากพี่น้องไปน้ำไปน้ำได้ครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็พามายามรอบแล้วก็พาสมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศน้ำเนาะครับ
ครับ
ครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บน้ำเนาะครับ
คร
สำหัรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพันศักดิ์ลาพี่น้องสำเนียงแล้วครับสวัสดีครับ
บ บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ